เสน่ห์ไม่ได้เกิดจากคำพูด หรือใบหน้าสวยหล่อเพียงอย่างเดียว แต่ภาษากายเป็นเครื่องมือทรงพลังที่สื่อสารถึงความมั่นใจ ความอบอุ่น และความน่าเชื่อถือ โดยไม่ต้องพูดคำใด ๆ งานวิจัยทางจิตวิทยาชี้ว่า มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของการสื่อสารเกิดจากร่างกาย การเข้าใจและใช้ภาษากายอย่างชาญฉลาด จึงเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างเสน่ห์ หนึ่ง การสบตาที่ทรงพลัง การสบตาอย่างมั่นคงแต่ไม่กดดัน ทำให้ผู้คนรู้สึกว่าได้รับความสนใจและความเคารพ สายตาเป็นหน้าต่างสู่จิตใจ และเป็นหนึ่งในเครื่องมือภาษากายที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างเสน่ห์ คนที่รู้จักใช้สายตาอย่างชาญฉลาด สามารถดึงดูดความสนใจ สื่อสารอารมณ์ และสร้างความเชื่อใจ ได้โดยไม่ต้องพูดคำใด สายตาเป็นตัวสื่อสารพลังจิตวิทยา การสบตาไม่ได้เป็นเพียงการมอง แต่เป็นการสื่อสารความมั่นใจ ความสนใจ และความจริงใจ คนที่สบตาได้ส่งพลัง มักทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่า คุณให้ความสำคัญกับฉัน นี่คือจุดเริ่มต้นของการสร้างความประทับใจ และเสน่ห์ การควบคุมจังหวะสายตา การสบตาที่ทรงพลังมักเกิดจากการเว้นจังหวะอย่างเหมาะสม ไม่จ้องตานานจนกดดัน แต่ก็ไม่เบือนสายตาจนดูไม่ใส่ใจ การปรับจังหวะสายตาช่วยสร้างความลึกลับพอดี และทำให้ผู้คนอยากอยู่ใกล้ การผสมผสานสายตากับรอยยิ้มและท่าทาง สายตาที่ทรงพลังจะทำงานได้ดีที่สุด เมื่อสอดคล้องกับรอยยิ้มเล็กๆ และภาษากายที่เปิดกว้าง เช่น การโน้มตัวเล็กน้อย หรือพยักหน้า การผสมผสานนี้สร้างความอบอุ่นและเชื่อมต่อ การใช้สายตาสร้างความเชื่อใจ สายตาที่มั่นคงแต่ไม่กดดัน ช่วยสร้างความเชื่อถือ และความมั่นคงภายในตัวคุณ คนที่สบตาอย่างสง่าและมั่นใจ มักถูกมองว่าเป็นผู้เชื่อถือได้ สุขุม และมีออร่าทางเสน่ห์ การฝึกสายตาเพื่อเสริมเสน่ห์ เทคนิคง่ายๆในชีวิตประจำวัน เช่น สบตากับเพื่อนร่วมงาน ลูกค้า หรือผู้คนในงานสังคมอย่างมั่นใจ แต่ผ่อนคลาย ช่วยให้คุณสร้างเสน่ห์และความมั่นคงในตัวเองอย่างเป็นธรรมชาติ ฉะนั้นการสบตาที่ทรงพลังคือ ภาษากายสุดทรงเสน่ห์ที่ใครเห็นก็ต้องหลง มันสื่อสารความมั่นคง ความสนใจ และความเชื่อใจ โดยไม่ต้องใช้คำพูด การฝึกฝนและใส่ใจรายละเอียดสายตา จะทำให้ทุกการปรากฏตัวของคุณเต็มไปด้วย พลัง เสน่ห์ และความน่าจดจำ สอง รอยยิ้มที่จริงใจ รอยยิ้มเป็นเครื่องมือสร้างเสน่ห์ที่ชัดเจนที่สุด รอยยิ้มตาจริงใจทำให้คนรอบข้างรู้สึกอบอุ่นและดึงดูด การยิ้มพอดีพอดีไม่มากเกินไป จะทำให้ผู้คนรู้สึกเป็นมิตรและน่าเข้าหา รอยยิ้มเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ภาษากายที่ทรงพลังที่สุด ที่สื่อสารความเป็นมิตร ความอบอุ่น และเสน่ห์โดยไม่ต้องใช้คำพูด คนที่รู้จักใช้รอยยิ้มอย่างชาญฉลาด สามารถดึงดูดใจทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจ และสร้างความสัมพันธ์เชิงบวกได้อย่างน่าทึ่ง รอยยิ้มที่จริงใจสะท้อนความมั่นคงภายใน รอยยิ้มที่เกิดจากความจริงใจไม่ใช่เพียงการขยับมุมปาก แต่คือการสะท้อนความสุขหรือความพอใจภายในตัวเอง คนที่ยิ้มจริงใจ จะส่งพลังบวกออกมาผ่านสายตาและท่าทางทำให้ผู้คนรู้สึกว่าอยู่ใกล้แล้วสบายใจ การผสมผสานสายตากับรอยยิ้ม รอยยิ้มที่ทรงพลังมักสอดคล้องกับสายตาที่อบอุ่นและมั่นคง การสบตาพร้อมรอยยิ้มเล็กๆ สื่อสารความสนใจ ความใส่ใจ และความจริงใจ ทำให้เสน่ห์ของคุณเด่นชัด และน่าดึงดูดยิ่งขึ้น รอยยิ้มที่สร้างความเชื่อใจ ในเชิงจิตวิทยา รอยยิ้มที่จริงใจ ช่วยให้ผู้คนรอบข้างรู้สึกเชื่อใจและปลอดภัย การยิ้มอย่างอบเหมาะในทุกสถานการณ์ทำให้คุณถูกมองว่าเป็นผู้ที่มีความมั่นคงและน่าเชื่อถือ รอยยิ้มที่ดึงดูดและเป็นมิตร รอยยิ้มที่ออกมาจากความจริงใจ ไม่เพียงแต่ทำให้คุณดูน่ารัก หรือสง่าเท่านั้น แต่ยังดึงดูดผู้คนให้เข้าหาและอยากอยู่ใกล้ การยิ้มเล็กๆ ผสมกับท่าทางผ่อนคลาย สร้างเสน่ห์โดยธรรมชาติ การฝึกฝนรอยยิ้มให้ทรงเสน่ห์ คุณสามารถฝึกยิ้มอย่างจริงใจได้จากชีวิตประจำวัน เช่น ยิ้มให้เพื่อนร่วมงาน พนักงาน หรือผู้คนในงานสังคมอย่างมั่นใจ แต่ผ่อนคลาย ช่วยให้คุณสร้างเสน่ห์และความมั่นคงในตัวเองอย่างเป็นธรรมชาติ ฉะนั้นรอยยิ้มที่จริงใจคือภาษากายสุดทรงเสน่ห์ที่ไม่เพียงดึงดูดสายตา แต่ยังสร้างความอบอุ่น ความเชื่อใจ และความน่าดึงดูดใจอย่างลึกซึ้ง การฝึกใช้รอยยิ้มให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ผสมกับสายตาและท่าทางที่สง่างามทำให้ทุกการปรากฏตัวของคุณ เต็มไปด้วยเสน่ห์ พลัง และความน่าจดจำ รอยยิ้มที่จริงใจ คือภาษากายสุดทรงเสน่ห์ที่ใครเห็นก็ต้องหลง มันสื่อสารความอบอุ่น ความเชื่อใจ และเสน่ห์โดยธรรมชาติ การฝึกยิ้มอย่างจริงใจ ผสมกับสายตาและท่าทางที่เหมาะสม ทำให้ทุกการปรากฏตัวของคุณ เต็มไปด้วยพลัง เสน่ห์ และความน่าจดจำ
สาม ท่าทางเปิดกว้างและผ่อนคลาย แขนไม่ไขว้หรือยืนกอดตัวเอง เพราะท่าปิดกั้นมักสื่อถึงความไม่มั่นใจ ยืนหรือนั่งอย่างผ่อนคลาย แต่มั่นคง สื่อถึงความมั่นใจและสง่างาม ภาษากายเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างเสน่ห์และออร่า คนที่รู้จักใช้ท่าทางเปิดกว้างและผ่อนคลาย มักดึงดูดความสนใจโดยไม่ต้องพูดมาก ท่าทางเหล่านี้สื่อสารถึงความมั่นคงภายใน ความเป็นมิตร และความพร้อมที่จะเชื่อมต่อกับผู้อื่น ความหมายของท่าทางเปิดกว้าง ท่าทางเปิดกว้าง คือการวางตัวอย่างผ่อนคลาย ไม่กอดแขน ไม่ไขว้ขาเกินไป และไม่ปิดกั้นร่างกาย คนที่ใช้ท่าทางแบบนี้สื่อสารว่า พวกเขาพร้อมรับฟังและใส่ใจผู้อื่น ทำให้ผู้คนรู้สึกสบายใจและอยากอยู่ใกล้ การผ่อนคลายคือกุญแจของเสน่ห์ การผ่อนคลายของร่างกาย เช่นการนั่งหรือยืนอย่างสง่างามแต่ไม่ตึงเครียด การเคลื่อนไหวช้าและราบรื่น ทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจและเชื่อมต่อได้ง่ายขึ้น ความสงบนี้สะท้อนถึงความมั่นคงภายในและความมั่นใจ ท่าทางเปิดกว้างสร้างความเชื่อใจ ท่าทางที่เปิดกว้าง สื่อสารความจริงใจและความพร้อมที่จะเชื่อมต่อ คนที่แสดงท่าทางแบบนี้มักถูกมองว่าเป็นมิตร เข้าใจง่าย และน่าเชื่อถือ ซึ่งเป็นพื้นฐานของเสน่ห์ที่ยั่งยืน การผสมผสานกับรอยยิ้มและสายตา ท่าทางเปิดกว้างจะทรงพลังยิ่งขึ้น เมื่อสอดคล้องกับรอยยิ้มจริงใจ และสายตาที่อบอุ่น การเคลื่อนไหวสอดคล้องกับอารมณ์และความสนใจ ทำให้ผู้คนรู้สึกว่า คุณเป็นคนที่น่าติดตามและน่าเชื่อถือ การฝึกท่าทางเปิดกว้างในชีวิตประจำวัน คุณสามารถฝึกได้ง่ายๆ เช่น การนั่งหรือยืนอย่างสง่างามโดยไม่ปิดกั้นร่างกาย การผ่อนคลายไหล่ การใช้มือสื่อสารอย่างเป็นธรรมชาติ และยิ้มอย่างตั้งใจ เทคนิคเหล่านี้ช่วยสร้างเสน่ห์และออร่าทางภาษากายโดยธรรมชาติ ท่าทางเปิดกว้างสะท้อนความมั่นใจแบบไม่โอ้อวด คนที่สง่าและน่าดึงดูด มักยืน หรือนั่งอย่างตรงแต่ผ่อนคลาย ไหล่เปิด มือวางเป็นธรรมชาติ การวางตัวแบบนี้สื่อว่า คุณมั่นใจแต่ไม่จำเป็นต้องโอ้อวด หรือสร้างภาพ การผ่อนคลายช่วยลดแรงกดดันให้ผู้อื่น การเคลื่อนไหวช้าและราบรื่น การนั่งยืนอย่างสง่างามแต่ไม่แข็งทื่อ ทำให้ผู้คนรู้สึกสบายใจและปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้ การผ่อนคลายของคุณสื่อว่า คุณพร้อมเชื่อมต่อและรับฟัง การสื่อสารความเป็นมิตรโดยไม่ใช้คำพูด ท่าทางเปิดกว้าง ร่วมกับรอยยิ้ม และสายตาอบอุ่น ช่วยให้การสื่อสารเป็นไปอย่างลึกซึ้ง โดยไม่ต้องพูดมาก สัญญาณเหล่านี้ทำให้คนรอบข้าง รู้สึกเข้าใจและยอมรับคุณโดยธรรมชาติ การสร้างเสน่ห์แบบยั่งยืน ท่าทางเปิดกว้างและผ่อนคลาย ช่วยสร้างออร่าและเสน่ห์ที่ยั่งยืน เพราะคนที่เห็นคุณจะรับรู้ได้ถึง ความมั่นคงภายใน ความเป็นตัวของตัวเอง และความจริงใจ สิ่งเหล่านี้สร้างภาพลักษณ์ที่น่าดึงดูด และน่าจดจำ ฝึกท่าทางเปิดกว้างในชีวิตประจำวัน ยืนหรือเดินอย่างสง่างามแต่ผ่อนคลาย ใช้มือสื่อสารอย่างเป็นธรรมชาติ เปิดหน้าอกและไม่ไขว้แขนหรือขา ผสม รอยยิ้มและสายตาที่อบอุ่น สังเกตท่าทางของคนรอบข้าง แล้วปรับตัวให้เหมาะสม เทคนิคเหล่านี้ช่วยให้ทุกการปรากฏตัวของคุณดูสง่า มีออร่า และทรงเสน่ห์อย่างเป็นธรรมชาติ ฉะนั้น ท่าทางเปิดกว้างและผ่อนคลาย คือภาษากายสุดทรงเสน่ห์ที่ดึงดูดความสนใจ สื่อสารความมั่นคงภายใน และสร้างความเชื่อใจอย่างลึกซึ้ง การฝึกใช้ท่าทางอย่างสอดคล้องกับรอยยิ้มและสายตา ทำให้ทุกครั้งที่คุณปรากฏตัว เต็มไปด้วยพลัง เสน่ห์ และความน่าจดจำ ท่าทางเปิดกว้างและผ่อนคลาย คือภาษากายสุดทรงเสน่ห์ที่ใครเห็นก็ต้องหลง มันสื่อสารความมั่นคงภายใน ความจริงใจ และความพร้อมเชื่อมต่อกับผู้อื่น การฝึกใช้ท่าทางให้เหมาะสม ผสมกับรอยยิ้มและสายตา ทำให้ทุกการปรากฏตัวของคุณ เต็มไปด้วยพลัง เสน่ห์ และความน่าจดจำ สี่ การเคลื่อนไหวช้าแต่มีจังหวะ การเคลื่อนไหวช้าและมั่นใจ แทนที่จะรีบร้อน ทำให้ทุกการกระทำดูตั้งใจและมีคุณค่า การเคลื่อนไหวที่ช้าและชัดเจน ช่วยสร้างภาพลักษณ์ของคนสุขุมและน่าเชื่อถือ การเคลื่อนไหวของร่างกายเป็นเครื่องมือภาษากายเชิงจิตวิทยาที่ทรงพลัง คนที่รู้จักเคลื่อนไหวช้าแต่มีจังหวะ มักสร้างเสน่ห์ ความสง่างาม และออร่าที่ดึงดูดใจ โดยไม่จำเป็นต้องใช้คำพูด การเคลื่อนไหวช้าแสดงถึงความมั่นคง การเคลื่อนไหวอย่างช้าและมั่นคง เช่นการก้าวเดิน การยกมือ หรือการหันตัว แสดงถึงความมั่นคงภายในและความมั่นใจ คนที่สง่าแบบเงียบๆ ใช้การเคลื่อนไหวช้าเพื่อสื่อสารว่า พวกเขาควบคุมสถานการณ์ได้ จังหวะที่เหมาะสมทำให้เสน่ห์ชัดเจน การเคลื่อนไหวช้าแต่มีจังหวะที่พอดี เช่นเว้นจังหวะก่อนวางมือหรือหันตัว ทำให้ทุกการกระทำดูมีหมายความและมีน้ำหนัก การเว้นจังหวะนี้ช่วยให้คนรอบข้างตั้งใจสังเกตและรับรู้ถึงเสน่ห์ของคุณ การผสมผสานกับรอยยิ้มและสายตา การเคลื่อนไหวช้าและมีจังหวะจะทรงพลังยิ่งขึ้น เมื่อสอดคล้องกับรอยยิ้มจริงใจ และสายตาที่มั่นคง เช่นการสบตาและยิ้มเล็กๆ ขณะโบกมือทักทาย หรือขณะเดินเข้าสู่ห้อง จะสร้างออร่าและความน่าดึงดูดทันที การเคลื่อนไหวช้าเอ็มความสง่างามและลึกลับ จังหวะที่เหมาะสม และการเคลื่อนไหวช้าทำให้คนรอบข้างรู้สึกอยากติดตามคุณ และอยากเรียนรู้ตัวตนของคุณ ความลึกลับพอดีนี้ช่วยเสริมเสน่ห์โดยธรรมชาติ ฝึกเคลื่อนไหวช้าอย่างเป็นธรรมชาติ เดินช้าแต่มั่นคง โดยสังเกตร่างกายและสายตา เว้นจังหวะก่อนการกระทำสำคัญ เช่น การวางมือ การหันตัว หรือการพูด ผสม รอยยิ้มและสายตาที่สื่อสารความอบอุ่นและความจริงใจ สังเกตปฏิกิริยาของคนรอบข้าง เพื่อปรับจังหวะให้เหมาะสม การฝึกนี้ช่วยให้ทุกการปรากฏตัวของคุณดูสง่า มีออร่า และทรงเสน่ห์อย่างเป็นธรรมชาติ ฉะนั้น การเคลื่อนไหวช้าแต่มีจังหวะ คือภาษากายสุดทรงเสน่ห์ที่ใครเห็นก็ต้องหลง มันสื่อถึงความมั่นคง ความสง่างาม ความลึกลับ และเสน่ห์เชิงจิตวิทยา การฝึกเคลื่อนไหวอย่างตั้งใจ ผสมรอยยิ้ม สายตา และท่าทางเปิดกว้าง ทำให้ทุกการปรากฏตัวของคุณ เต็มไปด้วยพลัง เสน่ห์ และความน่าจดจำ การเคลื่อนไหวช้าแต่มีจังหวะ คือภาษากายสุดทรงเสน่ห์ที่ใครเห็นก็ต้องหลง มันสื่อถึงความมั่นคง ความสง่างาม และความน่าค้นหา การฝึกเคลื่อนไหวอย่างตั้งใจ และสอดคล้องกับรอยยิ้มและสายตา ทำให้ทุกการปรากฏตัวของคุณ เต็มไปด้วยเสน่ห์ ออร่า และความน่าจดจำ
ห้า การโน้มตัวเล็กน้อยเมื่อสนทนา การโน้มตัวเล็กน้อยไปข้างหน้าในขณะสนทนาแสดงถึงความสนใจและการมีส่วนร่วม ผู้ฟังจะรับรู้ถึงความจริงใจและความใส่ใจโดยไม่ต้องมีคำพูด การโน้มตัวเล็กน้อยขณะสนทนาเป็นเครื่องมือภาษากายเชิงจิตวิทยาที่ทรงพลัง คนที่รู้จักใช้เทคนิคนี้อย่างเหมาะสม สามารถสร้างความใกล้ชิด ความสนใจ และความเชื่อใจกับผู้คนรอบข้างโดยไม่ต้องพูดคำใด การโน้มตัวเล็กน้อยสื่อถึงความสนใจและความใส่ใจ การโน้มตัวเล็กน้อยขณะฟัง หรือสนทนาแสดงว่าคุณตั้งใจฟังและให้ความสำคัญกับคู่สนทนา ผู้คนมักรู้สึกว่าได้รับการยอมรับและเข้าใจ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเสน่ห์และความสัมพันธ์ที่ดีกว่า การสร้างความใกล้ชิดโดยไม่ล่วงเกิน การโน้มตัวเพียงเล็กน้อยไม่ใช่การเข้ามาใกล้จนทำให้รู้สึกอึดอัด แต่เป็นสัญญาณเชิงบวกที่สร้างความอบอุ่นและความเป็นมิตร คนที่โน้มตัวเล็กน้อยอย่างเหมาะสม มักถูกมองว่าน่าเข้าใกล้และเข้าใจง่าย
การผสมผสานกับสายตาและรอยยิ้ม การโน้มตัวเล็กน้อยจะทรงพลังยิ่งขึ้นเมื่อ สอดคล้องกับสายตาที่ตั้งใจฟัง และรอยยิ้มจริงใจ การผสมผสานนี้ทำให้คู่สนทนารู้สึกถึง ความสนใจ ความเข้าใจ และความเชื่อใจ การโน้มตัวเล็กน้อยช่วยสร้างเสน่ห์เชิงจิตวิทยา จิตวิทยาเชิงสังคมพบว่า การโน้มตัวเล็กน้อยทำให้ผู้คนรู้สึกว่าใกล้ชิดและเข้าใจพวกเขา นี่คือเทคนิคเล็กๆ ที่สร้างแรงดึงดูดทางจิตใจ และเสน่ห์แบบไม่ต้องพูดมาก ฝึกการโน้มตัวอย่างมีประสิทธิภาพ โน้มตัวเล็กน้อยขณะสนทนาเพื่อสื่อสารความใส่ใจ รักษาท่าทางผ่อนคลายและไม่ตึงเครียด สอดคล้องกับรอยยิ้มและสายตาที่มั่นคง ระวังระยะห่างให้คู่สนทนาสบายใจและไม่ล่วงเกิน การฝึกนี้ช่วยให้ทุกการสนทนาของคุณดูน่าสนใจ และเต็มไปด้วยเสน่ห์โดยธรรมชาติ การโน้มตัวเล็กน้อยสะท้อนความจริงใจ การโน้มตัวเล็กน้อยเป็นสัญญาณว่า คุณตั้งใจฟังและใส่ใจคู่สนทนา คนที่ได้รับสัญญาณนี้จะรู้สึก มีคุณค่าและเข้าใจ ซึ่งสร้างแรงดึงดูดและเสน่ห์ในเชิงจิตวิทยา การปรับระดับและมุมโน้มตัวให้เหมาะสม ไม่ควรโน้มตัวมากจนทำให้คู่สนทนารู้สึกอึดอัด การโน้มตัวเพียงเล็กน้อย และรักษามุมที่พอดี จะทำให้คุณดูเป็นมิตรและสง่างาม การปรับมุมให้เหมาะสมขึ้นอยู่กับ ระยะห่างและบริบทของการสนทนา การผสมผสานกับท่าทางและภาษากายอื่น ๆ การโน้มตัวเล็กน้อยจะทรงพลังมากขึ้นเมื่อ สอดคล้องกับท่าทางเปิดกว้าง ผ่อนคลาย รอยยิ้มจริงใจ และสายตาที่ตั้งใจฟัง การผสมผสานนี้สร้างความรู้สึกว่า คุณเป็นคนเข้าใจง่าย ใส่ใจและน่าเชื่อถือ การใช้โน้มตัวเล็กน้อยสร้างความใกล้ชิดและเสน่ห์ จิตวิทยาเชิงสังคมชี้ว่า การโน้มตัวเล็กน้อย ช่วยให้ผู้คนรู้สึกว่าใกล้ชิดและได้รับการยอมรับ เทคนิคเล็กๆ นี้ทำให้คุณดูเป็นมิตร มีเสน่ห์ และน่าจดจำโดยไม่ต้องใช้คำพูดมาก ฝึกการโน้มตัวอย่างชาญฉลาด โน้มตัวเล็กน้อยขณะฟังเพื่อแสดงความสนใจ รักษาท่าทางผ่อนคลายและเปิดกว้าง สอดคล้องกับรอยยิ้มและสายตาที่อบอุ่น สังเกตปฏิกิริยาของคู่สนทนาแล้ว ปรับจังหวะและมุมโน้มตัว การฝึกนี้ช่วยให้ทุกการสนทนาของคุณเต็มไปด้วยเสน่ห์ ความใกล้ชิด และความน่าจดจำ ฉะนั้นการโน้มตัวเล็กน้อยเมื่อสนทนาเป็น ภาษากายสุดทรงเสน่ห์ที่ใครเห็นก็ต้องหลง มันสื่อถึงความจริงใจ ความใส่ใจ และความเชื่อใจ การฝึกใช้ร่วมกับท่าทางเปิดกว้าง รอยยิ้ม และสายตาที่มั่นคง ทำให้ทุกการสนทนาของคุณเต็มไปด้วยพลัง เสน่ห์ และความน่าจดจำ การโน้มตัวเล็กน้อยเมื่อสนทนาคือ ภาษากายสุดทรงเสน่ห์ที่ใครเห็นก็ต้องหลง มันสื่อถึงความสนใจ ความใส่ใจ และความเชื่อใจ การฝึกใช้เทคนิคนี้ร่วมกับสายตา รอยยิ้ม และท่าทางผ่อนคลาย จะทำให้ทุกการสนทนาของคุณเต็มไปด้วยพลัง เสน่ห์ และความน่าจดจำ หก เสียงหัวเราะและเสียงพูดที่พอดี เสียงหัวเราะเบาๆ หรือเสียงพูดช้าและมั่นคง สามารถสร้างเสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ เสียงพูดที่ไม่รีบร้อนทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าคำพูดมีคุณค่าและควรฟัง เสียงหัวเราะและน้ำเสียงในการพูดเป็นเครื่องมือภาษากาย เชิงจิตวิทยาที่ทรงพลัง คนที่รู้จักใช้เสียงอย่างพอดี สามารถสร้างความสนใจ เสน่ห์ และความใกล้ชิดกับผู้คนรอบข้าง โดยไม่ต้องใช้คำพูดมาก เสียงหัวเราะที่จริงใจสร้างเสน่ห์ เสียงหัวเราะที่ออกมาจากความสนุกสนานหรือความสุขจริงๆ สื่อสารความเป็นมิตร ความอบอุ่นและความมั่นคงภายใน ผู้คนรอบข้างมักรู้สึกผ่อนคลาย และอยากอยู่ใกล้ ทำให้คุณดูน่าดึงดูดและเป็นมิตร น้ำเสียงที่พอดีสื่อความมั่นใจ น้ำเสียงที่ชัดเจนและมีจังหวะพอดี สื่อถึงความมั่นใจและความสง่างาม การพูดเร็วเกินไปหรือดังเกินไปอาจทำให้เสียความสง่า แต่การใช้เสียงพอดี ช้าเร็วสลับกันอย่างเหมาะสม จะทำให้คำพูดของคุณมีน้ำหนักและทรงพลัง การผสมเสียงกับท่าทางและภาษากายอื่นๆ เสียงหัวเราะและน้ำเสียงที่ดีจะทรงพลังมากขึ้นเมื่อ สอดคล้องกับรอยยิ้มจริงใจ สายตาที่ตั้งใจฟัง และท่าทางเปิดกว้าง การผสมผสานนี้สร้างความรู้สึกว่า คุณเป็นคนเข้าใจง่าย ใส่ใจและน่าเชื่อถือ การสร้างความสนุกสนานและเสน่ห์เชิงจิตวิทยา จิตวิทยาการสื่อสารชี้ว่า การหัวเราะและน้ำเสียงที่เหมาะสม ช่วยให้ผู้คนรู้สึกเชื่อมต่อและสนุกสนานไปกับคุณ เทคนิคเหล่านี้ทำให้คุณดูเป็นมิตร น่าติดตามและมีเสน่ห์ โดยไม่ต้องพยายามมาก ฝึกเสียงหัวเราะและเสียงพูดอย่างชาญฉลาด ฝึกใช้เสียงพูดพอดี ชัดเจนและไม่เร็วเกินไป เพิ่มจังหวะหยุดเล็กน้อยเพื่อให้คำพูดมีน้ำหนัก ใช้เสียงหัวเราะจริงใจผสมกับรอยยิ้มและสายตา สังเกตปฏิกิริยาของคนรอบข้าง แล้วปรับจังหวะและความดังให้เหมาะสม ผสมเสียงหัวเราะกับท่าทางเปิดกว้าง เพื่อเพิ่มความเป็นมิตรและเสน่ห์ การฝึกนี้ช่วยให้ทุกการสนทนาของคุณเต็มไปด้วยเสน่ห์ ความสนุกสนาน และความน่าจดจำ ฉะนั้น เสียงหัวเราะและเสียงพูดที่พอดีคือ ภาษากายสุดทรงเสน่ห์ที่ใครเห็นก็ต้องหลง มันสื่อถึงความเป็นมิตร ความมั่นใจ และความน่าดึงดูดใจ การฝึกใช้เสียงให้เหมาะสม ร่วมกับรอยยิ้ม สายตา และท่าทางเปิดกว้าง ทำให้ทุกการปรากฏตัวของคุณเต็มไปด้วยพลัง เสน่ห์ และความน่าจดจำ เสียงหัวเราะและเสียงพูดที่พอดีคือ ภาษากายสุดทรงเสน่ห์ที่ใครเห็นก็ต้องหลง มันสื่อถึงความเป็นมิตร ความมั่นใจ และความน่าดึงดูดใจ การฝึกใช้เสียงให้เหมาะสม ร่วมกับรอยยิ้ม สายตา และท่าทางเปิดกว้าง ทำให้ทุกการปรากฏตัวของคุณเต็มไปด้วยพลัง เสน่ห์ และความน่าจดจำ เจ็ด การรักษาพื้นที่ส่วนตัวแบบเหมาะสม การเว้นระยะห่างไม่ใกล้หรือไกลเกินไปทำให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัยและเคารพ การเคารพพื้นที่ของผู้อื่น เป็นสัญญาณของความสุภาพและมีวุฒิภาวะ การรักษาพื้นที่ส่วนตัว personal space เป็นหนึ่งในเทคนิคภาษากายเชิงจิตวิทยาที่ทรงพลัง คนที่รู้จักวางตัวอย่างเหมาะสม จะสร้างความสบายใจ ความเชื่อใจ และเสน่ห์ที่น่าดึงดูด โดยไม่ต้องพยายามมาก ความหมายของพื้นที่ส่วนตัว พื้นที่ส่วนตัวคือ ระยะทางกายภาพ ที่ทำให้คนรู้สึกปลอดภัยและสบายใจ การรักษาพื้นที่นี้อย่างเหมาะสมสื่อสาร ความเคารพและความเข้าใจผู้อื่น การรักษาพื้นที่สร้างความเชื่อใจ คนที่รักษาระยะห่างพอดี จะทำให้ผู้คนรู้สึกสบายใจและพร้อมเปิดใจ ไม่เข้ามาใกล้จนอึดอัด หรืออยู่ห่างจนเย็นชา เป็นสัญญาณเชิงบวก ที่ทำให้คุณดูมั่นคงและน่าเชื่อถือ การผสมผสานกับท่าทางและสายตา การรักษาพื้นที่ส่วนตัวควบคู่กับท่าทางเปิดกว้าง รอยยิ้มจริงใจและสายตาที่อบอุ่นทำให้ผู้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจและใกล้ชิด แม้ยังคงรักษาระยะที่เหมาะสม การสร้างเสน่ห์เชิงจิตวิทยา จิตวิทยาเชิงสังคมระบุว่า การเคารพพื้นที่ส่วนตัวของผู้อื่น ช่วยให้ผู้คนรู้สึกได้รับการยอมรับและเข้าใจ เทคนิคนี้ช่วยให้สร้างเสน่ห์แบบไม่ต้องพยายาม เพราะผู้คนมักจำคุณในฐานะ คนที่สุภาพและน่าคบหา ฝึกการรักษาพื้นที่ส่วนตัวอย่างชาญฉลาด สังเกตระยะห่างตามสถานการณ์ งานสังคม งานบริษัท หรือพบปะส่วนตัว อย่าเข้ามาใกล้จนคู่สนทนารู้สึกอึดอัด อย่าอยู่ห่างจนดูเย็นชา ให้ระยะพอดีที่แสดงถึงความสนใจ ผสมท่าทางเปิดกว้าง รอยยิ้มและสายตาที่ตั้งใจฟัง เพื่อเพิ่มความอบอุ่น การฝึกนี้ช่วยให้ทุกการปรากฏตัวและการสนทนาของคุณเต็มไปด้วยเสน่ห์ ความน่าเชื่อถือ และความน่าจดจำ ฉะนั้นการรักษาพื้นที่ส่วนตัวแบบเหมาะสมคือ ภาษากายสุดทรงเสน่ห์ที่ใครเห็นก็ต้องหลง มันสื่อถึง ความเคารพ ความใส่ใจ และความมั่นคงภายใน การฝึกใช้พื้นที่ส่วนตัวร่วมกับท่าทางเปิดกว้าง รอยยิ้ม และสายตาที่อบอุ่น